ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
กลับเข้าสู่รายการเซียนเกษตรในช่วงสุดท้ายกับลุงชัยใส่ใจเกษตรนะครับ เราพยายามจะนำพาเรื่องราวดีๆ ไปฝากกับท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศที่ติดตามรายการเราอยู่ สิ่งหนึ่งที่เราค้นหาเราไปพูดคุย เราได้คำตอบเรื่องราวเกือบจะไม่แตกต่างกัน นั่นคือเรื่องของการปรับสภาพดินให้ได้ก่อนตอนนี้ ทำดินให้ดีแล้วพืชงามทำอย่างไร นี่คือโจทย์หลักที่เราไปค้นหาเซียนเกษตรในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าเขาจะปลูกอะไร ไม้ยืนต้นพืชไร่ หรือจะเป็นนาข้าวไม้ดอกไม้ประดับ นี่คือสิ่งที่เราอยากบอกว่า วันนี้บุคคลหลายหลายคนนะครับ ได้คำตอบจากรายการเซียนเกษตรไปแล้วไปปรับปรุงกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วทำให้วิถีชีวิตในการทำการเกษตรของเขาเปลี่ยนแปลงไป นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับการติดตามรับชมรายการเอาละครับ ในช่วงท้ายของรายการอยากจะบอกว่าวันนี้คำว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร เป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องเกษตรกรเกือบจะทั่วประเทศก็ว่าได้ นั่นคือในกลุ่มที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งประเทศ ที่นำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเราไปใช้ และสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือ พี่น้องที่กำลังเริ่ม นำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรของเราไปจัดจำหน่าย นี่คือการสร้างศูนย์ตัวแทน 1 0 1 ตำบล ท่านโทรก่อน รวยก่อนครับ หมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากวันนี้ท่านชมรายการอยู่แล้วต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ ไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการที่เพิ่งเกษียณอายุนะอาจจะอยากหางานทำอยากหารายได้พิเศษ หรือต้องการจะสร้างงานพิเศษให้กับลูกหลานของท่าน ด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรรีบโทรเข้ามานะครับ วันนี้ฝากเรื่องราวตรงนี้ไว้ ขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการ ก็ต้องบอกว่าชมรายการเซียนเกษตร ท่านต้องชมให้จบ แล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงครับ วันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการ ขอทุกท่านมีความสุขโชคดี ร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคน อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีครับ